สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายมื้อที่สองอยู่แอดิเลดจ้าอยู่อยู่นี่สองมื้อแล้วค่ะมื้ออื่นก็สิเมือบ้านละค่ะเมือบ้านสิบ่เห็นบรรยากาศเมืองนอกแบบนี้นะจ้าพี่น้องเพราะว่าเจออยู่บ้านนอกค่ะก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะอันนี้เป็นรถรางหรือ tram นะคะอันอยู่แถวบ้านเจยกับบ่มีได้อพี่น้องอยู่นี่เขาเจ้าสิมีค่ะบัดที่นี่บรรยากาศมื้อนี้เทิงหมอกลงเทิงหนาวหนาวกว่ามื้อวานค่ะมื้อมาฮอดมื้อแรกยังว่ามีแดดแม่นบ่ค่ะมื้อนี้ก็มีแดดนิดหน่อยค่ะแต่ว่าหมอกลงหนามากหมอกหนานะอากาศที่นี่เปลี่ยนแปลงบ่อยมากค่ะอันนี้ตกค่ำมากค่ะแฟนเลิกงานแล้วก็เลยได้มาเป็นตากล้องให้นิดนึงนะคะ <laughs> ก็เลยหมุนจุนหลุนซ้ายขวาเบาๆค่ะมีตากล้องส่วนตัวมีตากล้องส่วนตัวค่ะผวนแอคท่านั่นท่านี่ก็ว่ากันไปค่ะบัดที่นี่ก็สิย่างไปกินข้าวค่ะหมู่เพิ่นมานำค่ะก็บ่แม่นหมู่ล่ะเป็นเพื่อนที่เฮ็ดงานร่วมกันอีหยังประมาณนั้นล่ะค่ะก็เลยสิอันนัดกันมากินข้าวค่ะหม่องกินข้าวนี่ก็อยู่ติดกับโรงแรมเลยค่ะอยู่ใกล้ๆกันย่างมาคาวเดียวค่ะข้ามสะพานมาจึกเดียวก็ฮอดละค่ะช่วงนี้เจ๊ก็สิเก็บบรรยากาศอันริมสองข้างทางมาให้เบิ่งเด้อค่ะฟ้าวเบิ่งเด้อฟ้าวเบิ่งเด้อเมื่อฮอดบ้านบรรยากาศแบบนี้บ่มีให้เบิ่งเด้เป็นเด็กบ้านนอกค่ะนี่แหละค่ะก็เลยสิไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารแต่ว่าหมู่เพิ่นบ่ทันได้มาดอกก็เลยสิพากันไปนั่งอยู่ผับชิลๆดื่มเบาไปก่อนค่ะหั่นล่ะไปไปผับไปผับอันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่เจ้ยมาฮอดมื้อแรกแม่นบ่ค่ะก็อยู่แถวนี้ล่ะค่ะอยู่โซนนี้ล่ะโซนนี้สิเป็นโซนร้านอาหารหลายๆลูกค้าหลายๆค่ะอันนี้บ่ทันได้ค่ำแฮงค่ะบัดที่นี่ก็อ้าวไปนั่งไปนั่งดื่มถ่าดื่มอยู่ผับเบาๆเบาๆเบาๆชิลๆค่ะบัดนี้ <laughs> บัดที่นี่เราก็ใกล้มาฮอดแล้วค่ะพอเรามาฮอดแล้วแล้วก็สิไปกินข้าวอยู่ร้านประจำค่ะร้านนี้เป็นร้านประจำของเขานะคะขอเล่าละเด้อก่อนถ่ายคลิปถ่ายหยังขอแล้วล่ะค่ะ
Second jobs are designated to others.
ร้านนี้สิมาในรูปแบบที่แตกต่างค่ะแตกต่างแตกต่างมาเบิ่งว่าแซ่บบ่
The potatoes, like uh, we do have a potato breakfast.
หอยตัวเล็กกว่าร้านเมื่อก่อน
Potato breakfast. Instead of uh, chips, you want a potato?
อืม
Yeah, yeah. Uh, uh, no, we uh, do you know sweet potato?
Sweet potato.
อันนี้อหย่างแน่นี่บักแตงบักแตงกับอีหยังบุ
Or the seafood
Seafood ready. That's uh, like a calamari
Yeah.
cooked in a Mornay sauce. So that's like a cooked in a Mornay sauce.
How many oysters do you have?
เห็นไหม
Four. Can we get that three?
อันนี้หอน
Can we get the oysters, um, two containers? Yeah.
อืม
And two natural.
อืมแซ่บไหมอันนี้เป็น entree นะจ้าพี่น้องเป็นกุ้งกระเทียมจ้ากุ้งกระเทียมแซ่บแซ่บโตบางไงโมมคำเดียวเบิดเลยค่ะโมมคำละโตค่ะหมู่เพิ่นนี่สิตัดเครื่องโตจังกินเด้แต่ว่าเจอนี่สิโมมเลยนะคะโมมเลือดกันไปนะคะโตละคำคำละโตจ้ามาที่นี่จานต่อมานี่ก็สิเป็นอัน scallop หอยเชลล์นะเจอคือว่า scallop กับหอยเชลล์นี่มันเป็นอันเดียวกันอันเดียวกันมาค่ะพี่น้องอันนี้ก็อร่อยมากมากโตละคำจ้าโตละคำจ้าพี่น้องถืนมันลงไปจ้าแซ่บเราต้องใส่ความปากใหญ่ให้เป็นประโยชน์จ้าจวด มื้อนี้มากินสเต็กคนละร้านจ้าพี่น้อง มาลองมาลอง medium sauce อืม See, Chris, I eat whole prawn in one time. Easy. <laughs>